Don't you think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting down, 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 down? If everything you've said falls.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่กับช่องตระกูลไลค์ channel และวันนี้เราจะมา cast เกมครั้งแรกของช่องตระกูลไลค์ channel มันจะเป็นยังไงนี่ เดี๋ยวไปดูนะ นี
สวัสดีค่รับอยู่ช่องตุกลา channel นะครับ ก็ผมได้พูดไปแล้วครับว่า วันนี้เราก็จะมา cast เกมขั้นสุดยอดกันนะ ถามว่าทำไมผมไม่เปิดกล้องก็คือ เพราะว่าอยากให้ทุกคนดูแบบว่า ยาวๆแบบว่ากว้างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Car Park กันนะครับ Parking นะครับผม เข้าไปเลย นี่นะครับ อันนี้ถามว่าทำไมผม มีเงินพันล้านก็คือ อันนี้มันเป็น mod นะครับผม โหลด mod อันนี้ Lamborghini ขั้นสุดยอดนะ Lamborghini ขั้นสุดยอด แต่อันนี้น่าจะเป็นรถ ATV คันใหญ่นะผมว่า ATV คันใหญ่นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้เราไปกันสบายๆนะครับ นี่ก็จะเป็นมัดแตงนะ ตอนแรกผมจะแต่งให้มันเหมือนรถ ของพี่ อะไรนะ ชื่ออะไรจะไม่ได้ถึงจะไม่ได้ นี่ครับผม ผมชอบนะชอบรถแบบนี้นะ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้พาไปดูครับนี่ครับ รถพี่บี้เดอะสกาคิดดูครับพี่น้อง อันนี้ถามว่ามีแต่คนถามว่ามันเป็นรถ คล้ายพี่บี้ปะ ผมก็ว่าคล้ายนะมันคล้ายมากเลย รถพี่บี้หัวมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ถึงว่าถ้าเปิดประทุนมันจะสวยเลย อันนี้ไม่ค่อยเหมือนนะผู้ชม กี้อันนี้เป็น BMW คันนี้อันนี้เบนซ์อันนี้ BM ครับผม เบนซ์หรือ BM วะจำไม่ได้ สีชมพูครับผม อันนี้เป็นรถที่ผมซื้อแล้ว อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันยังไม่เข้าตาผม <laughs> เฮ้ Ford Ranger คันสุดยอด ครับ นี่ครับสีทองนี่ อ๋อผมจำชื่อพี่เขาได้ละ พี่อยู่ได้นะครับ มาแต่ง ลองดูว่ารถพี่อยู่ได้เนี่ยมันจะเท่ขนาดไหน โอ้ อันนี้คือ เป็นตอนที่ไม่มีรถอะไรเลยนะครับ ข้างในนี่ก็โอ้ก็เท่นะ แต่ว่ามันแบบว่า ยังไม่300เราต้องไปรับหนึ่งอุ้ย ถามว่าเกมนี้เนี่ยผมให้คะแนนเต็มไหม ผมยังครับผมเพราะว่ายังไม่ ถามว่าเงาได้เปล่าได้แต่เงาในรถยังไม่ได้ ยังไม่ให้ ให้ประมาณถ้า20นะ ผมให้ประมาณ15ว่า มันยังทุกอย่างเห็นไหมครับ ตึกยังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ อุ้ย ออกไป โยโยโย่วู เพราะคันนี้มันถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่นะครับ อันนี้แต่รอบตอนขึ้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่ รอบยังขึ้นไม่เท่าไหร่ ยัง200อยู่ในตอนนี้ครับ มีแต่คนบอกว่า พี่ทำไมไม่ซื้อรถ ปกติคันที่ผมให้ดูเมื่อกี้ ไม่มีตังค์ครับรอให้ถึงเลเวล สูงสุดก่อนนะเดี๋ยว ค่อยซื้อบรูกติ เราขี่รถพี่อยู่ได้นี่ โคตรเท่เลยครับพี่อยู่ได้ พี่อยู่ได้เท่มากเลย โอ้โห แรงนั้นเนี่ยอะไรครับเนี่ย มัดแต่งครับผม ผมว่า ตอนเร่งอะเร่งโคตร เสียงดังมากเลยครับ อุ้ย โฮลี เกิน แต่ว่ารถ ที่มันเป็น จำพวก รถแบบว่าปกติที่อยู่ในเกมเนี่ยหายไปไหนนี่มันจะเป็นแบบว่า อันที่ ไม่มีรถนะครับเพราะว่า อันนึงอันนั้นก็มีรถ แต่อันนี้มันยังไม่มีรถนะครับดูดิ เขาสนามบินนะ ชนมันไปเลยตุ้ม ผมว่าไปจอดรถก่อนดีกว่า ชนแม่งเลยตุ้ม สวย พี่กาลินต้องแรงๆหน่อยตีขึ้นไป เอาสักหน่อยพี่กาลินอุ๊ย ไม่ใช่พี่กาลิน ไปเร็ว ครับแรงจัดครับนั้นๆแรงมากครับ มันเสียอย่างหนึ่งเกมนี้คือไม่มี รถเชฟโรเล็กมันพี่ชาลีเนี่ย อย่างพี่อยู่ได้โอ้โหเกินนะครับ ผมจะลองวิ่งดูนะ จะได้เท่าไหร่สักกัน มาน่าจะ255เลยครับนี่ อันนี้255น่าน้อยน้อยมากเลย ครับรอบ253 4 55ครับ เพิ่มหรือเปล่าแต่ผมว่าของถ้าผมครับผมว่าถ้ามันเป็นของจริงนะ น่าจะแรงกว่านี้ผมว่า ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ ตอนนี้ ช่วงนี้ก็โควิดก็ระวังตัวด้วยนะครับผม เปลี่ยนรถก่อนครับผม นี่ครับผม อยากขี่ GTR ครับนั้นๆ เดี๋ยวพี่จะพาไปขี่ GTR นะครับนั้นๆ อันนี้ GTR รุ่นก่อนหน้านะครับอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่เดี๋ยวผมพาไปดู ตอนแรกผมจะแต่งเหมือนพี่ของพี่ยูไดแหละแต่ ว่าอันนี้มันเป็นตัวของผมนั้นต้องแต่งแบบเท่ๆหน่อย ไป <laughs> ท่านผู้ชมเราไปกันเถอะ เราไปลองกันเถอะ ผมเปิดแบบข้างใน ว้าวว้าวว้าว พังครับผมรถพัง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 หมด พังหมดเลย หูแรงนะเนี่ย Holy holy ผมลองดูรอบกันก่อนว่ารอบของรถนะครับ มาลองดูกันครับ 1 2 3ไปครับ แรงนะเนี่ยแรงกว่าคันเมื่อกี้อีกครับทุกคนดูดิ แรงจัดอะโอ้โห300แล้ว ขึ้นเปล่า ขึ้นเปล่า โอ้ไม่ขึ้นว่ะทุกคน เกือบ300แล้วครับ ถ้าผมว่าของจริงน่า300เลย มาลองอีกรอบนะครับ หนึ่งข้ามไปครับ ขึ้นเร็วนะเนี่ย200ขึ้นเร็วมากครับผม ขึ้นเร็วคันเมื่อกี้นิดนึง ไม่ขึ้น300คุณผู้ชมไม่ขึ้น โอ้เมื่อกี้มีเครื่องบินขึ้นด้วย300โอ้ย มีคนเห็นไหมครับมันขึ้น300แล้วอะ ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม เดี๋ยวต่อไป เครื่องบินลงด้วยไม่น่าเชื่อคำนั้น น้องๆผมเนี่ย โอเคครับตอนนี้ก็ ผมจะมาเปลี่ยนรถเลยกันนะ เปลี่ยนรถเยอะจังว่ะ เห็นรถเยอะจังอ่ะ เราจะมาเล่นลัมโบกินี่ขั้นสุดยอดนะผมว่าคันนี้นะ วันนี้ EP นี้ผมจะลอง เป็นบางคันก่อนนะทุกคน ว่ารถมันเยอะมาก ที่ผมซื้อครับ EP หน้า ผมจะเอาทั้งหมดเลย EP ที่3ก็ผมก็จะเดี๋ยวจะมาอัพดูว่าซื้อรถคันไหนไปบ้าง นะครับผม โอ้ย การเลี้ยวเนี่ย ที่เกมนี้ผมยังไม่ให้แบบว่า เพราะมันเลี้ยวไกลไปไหนอะคุณผู้ชมเลี้ยวไกลไปไหน ครับอันนี้ผมพังแน่พังแน่โอ้โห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 พังรถพัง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  รถพังหมด ดูข้างนอกกันหน่อย รถเป็นอะไรปะเนี่ย โอเคครับ รถไม่เป็นไรครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตระกูลไลค์ channel นะครับผม EP หน้าเราจะทำอะไรนั้นต้องรอติดตามนะ คลิปนี้ก็มาเล่นเกม สตรีมมิ่งครั้งแรกนะ ก็ ภูมิใจครับผมนะครับ EP หน้าจะเจออะไรครับ แต่ว่าสวัสดีวันนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดู intro แบบสวยๆกันนะ ของเกมนี้นะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับผม